วิศวกรรมโยธาถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยตั้งแต่คิดเหนื่อยตั้งแต่ทำไปไซต์งานก่อสร้างอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะต้องปีนป่ายไปในที่สูงมันทั้งเหนื่อยทั้งเสี่ยงทั้งหลายๆอย่างแต่ถ้ารักก็คือไม่มีปัญหา วิศวกรโยธามันแปลมาจากภาษาอังกฤษคือ civil engineer civil เนี่ยจริงๆแปลเป็นภาษาไทยก็คือพลเรือนพลเรือนคือรอบๆตัวสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเพราะนั้นมันจะพบวิศวกรโยธาหรืองานที่เกี่ยวเนื่องกับพวกเราเนี่ยรอบๆตัวนี่แหละไม่ว่าจะเป็นอาคารถนนสะพานอุโมงค์เขื่อนอะไรที่มันเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเราเราจะอยู่แถวๆนั้นหมดเลย skill สองอย่างแรกอาจจะเป็นจุดสำคัญเราต้องมีความสามารถในการคำนวณได้ในระดับหนึ่งไม่ต้องคำนวณดีมากต้องคำนวณได้จุดที่สองก็คือเราต้องอยู่ในกฎเราต้องเป็นคนที่ตามกฎตามระเบียบได้ทุกอย่างมันจะอิงระเบียบเพราะว่าเราดีไซน์เราออกแบบเราควบคุมงานเนี่ยมันจะมีพระราชบัญญัติมีกฎหมายซึ่งเราต้องทำตามนั้นนะคะแล้วก็ไม่กลัวร้อนไม่กลัวหนาวไม่กลัวฝนในระดับหนึ่งถ้าเราเป็นคนที่อยู่กับธรรมชาติเหล่านี้ได้เนี่ยอันนี้เหมาะมาก เรียนโยธาจบมาต้องสร้างบ้านได้ไหมเรารู้วิธีที่จะสร้างบ้านการจะเป็นบ้านหนึ่งหลังเป็นตึกหนึ่งตึกมันใช้หลายวิศวกรคือหนึ่งเราต้องรู้จักสถาปนิกเขาต้องเป็นคนเริ่มต้นถัดมาเป็นเราวิศวกรโครงสร้างแล้วต่อไปด้วยวิศวกรงานระบบซึ่งอาจจะเป็นเครื่องกลพวกลิฟต์ปั๊มน้ำต่างๆนานาสุขาภิบาลแล้วก็ระบบไฟฟ้าต้องมีองค์ประกอบถึงเนี่ยค่ะ สามกลุ่มใหญ่ๆเพราะนั้นเราต้องทำเป็นทีมค่ะ ปีหนึ่งก็จะเป็นวิชา basic เช่นคุณต้องรู้วิทยาศาสตร์คุณต้องรู้คณิตศาสตร์เพื่อเป็นการปรับพื้นฐานพอปีสองเทอมสองเนี่ยก็จะเริ่มเรียนวิชาภาคก่อนจะไปเรียน foundation คุณต้องเรียน soil mechanic ก็คือเรียนเรื่องดินก่อน แล้วก็เป็น lab soil ถ้าเป็น structure ก่อนจะไปเจอ structure คุณต้องเรียน strength of material ต้องเข้าใจพื้นฐานของวัสดุก่อนเพื่อที่จะไปเอามันไปใช้ในการดีไซน์พอปีสาม ก็จะเริ่มอัปเกรดวิชาที่เราเรียนเมื่อปีสองเทอมสองจนกระทั่งปีสามเทอมสองช่วงปิดเทอมแล้วก็จะไปฝึกงานพอมาปีสี่เรากลับเข้ามาเรียนเนี่ยมันจะเบาลงจะเป็นวิชาเลือกภาคเช่น water supply ก็คือวิชาวิศวกรรมการประปาหรืออาจจะเลือกเป็น transport เกี่ยวกับเรื่องระบบขนส่งต่างๆ supply chain ต่างๆหรืออาจจะเลือก environmental engineering นะคะเรื่องของการออกแบบทางด้านสิ่งแวดล้อมเสริมเข้ามานะคะก็สุดแล้วแต่ความถนัดของนักศึกษาแหละ เรียนไปทำไร วิศวกรรมโยธา วิศวกรรมโยธาทำอะไรได้เยอะมากๆ ยกตัวอย่างเช่น ไปขายของดีเลย ขายวัสดุก่อสร้างได้นะ หรือออกแบบผลิตภัณฑ์ออกแบบวัสดุต่างๆ แล้วขายเข้ามาใน skill วิชาชีพสักหน่อย เราสามารถที่จะเป็นวิศวกรโยธา เป็น consult ให้คำปรึกษานะคะในโครงการก่อสร้าง หรือเป็นผู้รับเหมา เช่นทำถนนทำบ้านรับจ้างมาก็ได้นะคะ หรือไม่อยากจะตากแดดตากฝนไปเป็นผู้ออกแบบ เพราะนั้นจริงๆมันหลากหลายจริงๆนะคะ มันมีความจำเป็นว่าเรียนโยธาจบมาแล้วต้องเป็นวิศวกรไม่จำเป็น สิ่งสำคัญของการประกอบอาชีพวิศวกรรมโยธาก็คือการต้องเคารพในความเป็นวิศวกรโยธา มีจรรยาบรรณของวิชาชีพวิศวกร ซึ่งเราต้องปฏิบัติตาม สุดท้ายแล้วความปลอดภัยคือความสำคัญที่สุดที่เขาไว้ใจให้เราเนี่ยมาดูแลเขา เพราะนั้นเนี่ยวิศวกรทุกๆคนเนี่ยควรที่จะ ตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยให้มากที่สุด